ระหว่างอันใหม่กับอันเก่านะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันนะครับ นี่ครับ อันนี้คืออันเก่านะครับ อันเก่าลายหายแล้วนะครับ นี่ครับ ลายที่เขาเซาะร่องมาเนี่ยครับ หายละ หายจนเสมอนะครับเนี่ยครับ เสมอหมุดเนี่ยครับ หมุดที่เขาย้ำมาเนี่ยนะครับ ถ้าเสมอแบบนี้ ถามว่าตอนนี้รถมันวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้นะครับ แต่เวลาบรรทุกครับ บรรทุกแล้วมันรู้สึกว่า รอบเครื่องมันจะตีขึ้นเองนะครับ เวลากดคันเร่งนะครับ มันจะจับไม่อยู่ครับคันคลัตช์มันจะจับไม่ค่อยอยู่ แต่ถ้าวิ่งวิ่งนะวิ่งได้นะครับ อันนี้หมุดยังไม่โผล่นะครับ แต่ถ้าโผล่มันจะไปกินนะครับ ไปเจอไปกินไฟวิน กินแผ่นกดคลัตช์นะครับ นี่ครับ มันยังไม่โผล่นะครับนี่เดี๋ยว